I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care.
And being lonely's only fun in a group, but sort of loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content, say when you are, but it hurts like hell.
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่อยู่กับรายการ GM Functional Gamer อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเพิ่มความเร็วเน็ตแบบมหาสุดมหานะครับ เออ เฮ้ยมันไม่ขนาดนั้นนะ ก็คุณต้องเข้าไปที่ Play Store นะครับ เข้าไปนะครับ ถ้าไอ้เจ้าตัว Play Store ของผมเนี่ยมันรูปร่างแปลกก็พอดีว่าเจ้าเวอร์ชัน Play Store ปกติของผมเนี่ยมันโหลดอะไรไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาใช้เวอร์ชันนี้โอเคนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ กด W I F I นะครับ แล้วก็ Speed ครับ S P Speed Booster เนี่ยครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ขออนุญาตชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะครับ แบตจะหมดแล้วอ่ะ เออ ชึบ ดึกกึกกึก โอเค นะ What the Google Play Store หยุดทำงานเออ โอ้ย ฮะ คือเจ้าตัว Google Play Store ของผมเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ดี ตั้งแต่วันที่ได้มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store ครับ ชิป แล้วก็พิมพ์คำว่า Wi-Fi Speed Booster นะครับ แบบเนี้ยกดเข้าไปเลยครับ โอเค เนี่ยมันจะเป็น เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โห นี่ใช่ปะโอเค อันนี้นะครับ Wi-Fi Syncing Booster เนี่ย กดติดตั้งนะ กดติดตั้งเลย กดยอมรับนะครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะ คือเจ้าของผมเนี่ย มัน มันบางครั้งมันก็ขัดข้องเวลาการโหลดนะ พอดีว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมันก็บอกว่าเกิด เกิดข้อผิดพลาด เก้าหกหนึ่ง เนี่ย ผมลงทุนโหลดอ่ะ เออ คุณแบบสี่ครั้งอ่ะกว่าจะได้อ่ะ เวลาโหลดแอปอะไรพวกนี้นะครับ ก็โอ้โห นานมากเครื่องผม คือแบบโอ้โห ผมนี่อึ้งเลยอ่ะ สี่ครั้งกว่าจะโหลดได้นะ ไม่รู้วันนี้มันจะเกิดบั๊กแบบนั้นอีกหรือเปล่านะครับ ต้องเรียกว่าบั๊กนะ นี่ไง บั๊กเกิดอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะว่าถ้าถ้ามันโหลดได้แล้วเนี่ย เดี๋ยว ผมจะต่อนะครับ เดี๋ยว ขอตัดคลิปนะก็เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้เนี่ย Wi-Fi Sync in Booster นะครับกดเข้าไปเลย อันนี้คือทำการดาวน์โหลดสามครั้งถึงติดนะ อืม มันก็เป็นบั๊กอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเค นี้มันก็กำลัง boost อยู่นะครับ เนี่ยอันอันนี้คือเน็ตที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับ ก็รอมันไปแป๊บนึงเนี่ย รอให้มันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ รอไปเรื่อยๆไล่ นะครับ เนี่ย ความเร็วเน็ตมันก็เพิ่มขึ้นเนี่ยครับ คุณคุณลองไปใช้ดูอ่ะ อ่า ได้ผลนะครับ คุณจะเห็นว่ามันได้ผลนะ เนี่ยครับ มันก็ได้ผลอยู่นะ คุณคุณลองทำดูครับ เออ เนี่ย มันก็บูสต์ Wi-Fi ให้นะครับ มันก็จะเร็วเนี่ย จากตอนแรกผมก็ประมาณสิบสองอะ ตอนนี้สามสิบสามถึงสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ก็ได้ผลนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็มาบอกกันทีหลังนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เนี่ยผมไป หาวิธีใหม่ให้ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ